ก่อนดูย้อนหลัง กราบงามๆ กดติดตาม subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ รายการตี๋อ้วนชวนหิวเหมาะกับทุกเพศทุกวัย ช่อง ห้า ร่วมกับดูดีเอนเตอร์เทนเมนต์ชวนชม ตี๋อ้วนชวนหิว พาไปชิมร้านเดิมเจ้าเก่าครับวันนี้ตี๋อ้วนชวนหิวมาอยู่ที่วัดอินนะครับตรงนี้เขาเรียกว่าวัดอินทรารามนะครับวรวิหารนะครับคุณผู้ชมมาตรงนี้บรรยากาศดีมากเก่าๆคลาสสิกนะครับริมคลองนะครับมีวัดให้เราเข้าไปไหว้สักการะบูชาเดินตรงไปตรงนี้นะครับจะมีร้านอาหาร สามสี่ ร้านและร้านที่ผมจะไปก็อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับวันนี้ครับตี๋อ้วนชวนหิวเจอกับป้าล้วนชวนชิมร้านเดิมเจ้าเก่าตามมาเลยฮะ
อาหารเราก็ทำตามสูตร บรรพบุรุษท่านทิ้งสูตรให้ไว้ ขายมาตั้งแต่นมนาน จนถึงลูกถึงหลานเพราะอร่อยไม่เหมือนใคร
สนับสนุนโดยเครื่องดื่มสมุนไพรหยวนโฉมใหม่แบบกระป๋องดื่มอร่อยแก้กระหายได้ประโยชน์
พาไปชิมร้านเดิม
ตอนนี้ก็มาถึงร้านป้าล้วนชวนชิมนะฮะอย่างที่ผมบอกวันนี้มาเจอตี๋อ้วนชวนหิวนี่ฮะอยู่ตรงข้างผมแล้วสวัสดีฮะคุณป้า
สวัสดีค่ะ
นะครับ โอ้โหมาซอยนี้นี่ชอบมากเลยนะฮะวิถีเก่าๆเนาะ
จ้ะ
แล้วก็ยังมีร้านที่แบบว่าผมบอกเลยนะฮะยุคนี้เด็กๆอาจจะไม่ได้เห็นร้านอย่างนี้แล้วไม่ค่อยมาเดินกันเนาะ
จ้ะ ค่ะ
อนาคตถ้าคนรุ่นนี้ก็ไม่ทำก็ไม่ค่อยมีร้านแบบนี้อย่างร้านป้าล้วนนี่ขายตรงนี้มากี่ปีแล้ว
สี่สิบ กว่าปี
สี่สิบกว่าปีแต่โดยรวมเนี่ยร้านก็บอกมีอายุเจ็ดสิบกว่าปีแล้ว
ค่ะ ค่ะ
เจ็ดสิบกว่าปีป้าล้วนเป็นรุ่นเท่าไหร่ฮะ
ขาย รุ่นที่ สอง
รุ่นที่สองเจ้าของร้านคนแรกนี่ยังมีรูปติดข้างตู้เลยใช่ไหม
จ้ะ
อ่ามีติดข้างตู้ทีนี้คุยมาสักพักท่านผู้ชมบอกว่าเอ๊ะตกลงก็ขายอะไรแน่ๆป้าล้วนขายอะไรครับ
มี <chuckles> ขายเกาเหลาเนื้อค่ะ
ร้านนี้เป็นเกาเหลานะคุณผู้ชมเป็นเกาเหลาเนื้อ
จ้ะ จ้ะ
แบบโบราณเลย
ค่ะ
นะฮะแบบโบราณนี่คือเกาเหลาเราไม่เหมือนคนอื่นยังไงฮะ
มีเครื่องใน มีทุกอย่างอะ มีเนื้อเปื่อย
อ่า มีเนื้อเปื่อย
มีเอ็น อ่า เนื้อสด มีเนื้อน่องลาย แล้วก็มีพวกเครื่องใน ไส้ปอด
ขอบกระด้ง
ขอบกระด้ง
เออมีครบเลยนะฮะแต่
ม้าม มีครบค่ะ
เขาเรียกสูตรการปรุงเนี่ยมันเป็นแบบของจีนใช่ไหมฮะ
จ้ะ
ของจีนแล้วก็ที่ไม่เหมือนคนอื่นเนี่ยผมเห็นก็คือมันจะมีพริกอ่ะ
พริกสด มะนาวสด
คุณผู้ชมเอาง่ายๆนะถ้าเกิดเรามากินอ่ะเราไม่รู้เรานึกว่าต้มแซ่บเนื้อ ถ้าเกิดไม่กินพริกบอกได้ไหม
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
ได้ใช่ไหม
จ้ะ ค่ะ
มีเมนูพิเศษที่แบบว่าไม่ได้มีทุกวันด้วยใช่ไหม
หางวัวกับตัวเดียวอันเดียว
หางวัวกับตัวเดียวอันเดียวอันนี้ก็คือเป็นเมนูพิเศษมีเส้นก๋วยเตี๋ยวไหมไม่มี
ไม่มี
ไม่มีนะคุณผู้ชมร้านนี้ไม่มีเส้นก๋วยเตี๋ยวร้านนี้คือเกาเหลาเนื้อแท้ๆ
<chuckles> ส่วนมากจะไม่มี จะเป็นเกาเหลา จ้ะ
ใช่ไหม
จ้ะ
คือขายแต่เกาเหลาเลย
ค่ะ
นะครับขายแต่เกาเหลาเลยขายมานะสิริรวมเห็นบอกขายเนี่ยลูกอายุเท่าไหร่นะ
เก้า ขวบ <chuckles>
เก้าขวบอ่ะขายเนี่ยพี่มดเก้าขวบนะฮะตอนนี้พี่มดอายุเท่าไหร่แล้วฮะ
ห้าสิบ แล้วปีนี้
ห้าสิบแล้ว <laughs> นะฮะขายในชามเท่าไหร่ครับ
สิบห้า บาท
สิบห้าบาท
ยี่สิบบาท <chuckles>
สิบห้าบาทยี่สิบบาทนะฮะจนตอนนี้ชามเท่าไหร่ครับ
จ้ะ ชามละ ร้อย กับ
ชามละหนึ่งร้อยอ่าแล้วก็มีข้าวเปล่าใช่ไหมฮะ
ค่ะ ร้อย จ้ะ
ข้าวเปล่าถ้วยละ
ถ้วยละ ห้า บาท
ห้าบาทคุณผู้ชมมากินได้
มี แปดสิบ ก็มี ร้อย ก็มีค่ะ
อ่าแปดสิบก็มีร้อยก็มี
ค่ะ
ที่ร้านมีเมนูอะไรบ้างฮะ
เป็นต้มยำ แล้วก็เป็นยำค่ะ
อ่าเป็นต้มยำเป็นต้มยำแล้วก็มีแบบแห้งด้วยเป็นแบบว่าเนื้อยำเกาเหลาแห้งว่างั้นเถอะ
ยำแห้งค่ะ ค่ะยำ จ้ะจ้ะ แล้ว
นะฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะครับคุณผู้ชมว่าที่ร้านเนี่ยเกาเหลาเนื้อของป้าล้วนเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวมาชิมดูครับเกาเหลาเนื้อป้าล้วนชวนชิมเจ็ดสิบกว่าปีแล้ว
พาไปชิมร้านเดิมเจ้าเก่า เปิดสายหรือเช้าก็ทนรอไว้ จะปิดค่ำราตรีหรือบ่าย อยู่จังหวัดไหนตามไปแน่นอน
มาแล้วคุณผู้ชมนี่ร้านของป้าล้วนชวนชิมนี่สามชามนี้นะครับอันนี้เป็นแบบเกาเหลารวมโอ้ก็จะมีเครื่องในมีทุกอย่างเลยเนื้อป่งเนื้อเปื่อยเอ็นไส้นะฮะเนี่ยขอบกระด้งเนื้อสามชั้นอะไรโหน่ากินมากแล้วก็ปรุงรสมาแล้วส่วนอันนี้นะครับเป็นหางวัวครับคุณผู้ชมเป็นหางวัวเอ้น่ากินมากแล้วก็อันนี้เป็นยำแห้งนะครับยำแห้งก็จะแบบว่าไม่ใส่น้ำแล้วเขาจะยำแห้งมาแบบนี้แล้วก็นี่ผมได้ก๋วยจั๊บจากเจ๊เอ๋เสียงดังถ้ามากินนะอย่าลืมร้านนี้เจ๊เอ๋เสียงดังก๋วยจั๊บน้ำข้นนี่เขาเอาก๋วยจั๊บให้แล้วก็คุณแม่เฮียงเนี่ยเอาข้าวเหนียวสังขยามาฝากอีกโอ้ใจดีกันหมดเลยชิมดีกว่าคุณผู้ชมมาเอาแบบยังไม่ต้องปรุงนะยังไม่ต้องปรุงนี่เรามาชิมดูก่อนยังแบบไม่ปรุงเลยเขาแบบที่เขาปรุงมาเป็นไงผมว่าก็กลมกล่อมนะที่เหลือคุณผู้ชมจะไปเติมเปรี้ยวเติมหวานก็แล้วแต่แต่ที่เขาปรุงมาก็ใช้ได้แล้วจะเป็นเกาเหลาเนื้อนะไม่มีก๋วยเตี๋ยวแล้วก็เส้นไม่ต้องถามหานะฮะแล้วก็ตัววัตถุดิบนี้ก็จะดีแบบนี้มีทั้งเนื้อน่องมีทั้งสามชั้นมีทั้งหมูบอกเขาได้เลยแล้วหม้อไฟนี่หม้อละร้อยห้าสิบเองผมเห็นบางคนมานั่งกินนะข้าวถ้วยหม้อไฟหม้อหนึ่งอืมอืมมันจะไม่เหมือนก๋วยเตี๋ยวเนื้อที่เรากินนะคุณผู้ชมน้ำเขาจะแบบว่านัวนัวหน่อยนัวนัวหน่อยอารมณ์ต้มแซ่บอ่ะเนี่ยโอ้โหเนื้อสามชั้นนี่เอาเอ็นหน่อยเอ็นหน่อยโอ้โหไม่ต้องปรุงเลยมันแซ่บอยู่แล้วอืมอืม เสาร์อาทิตย์ผมแนะนำคุณผู้ชมมามีขนมผักกาดเจ้าดังในวัดอินอีกแล้วก็มีตลาดด้านหลังนะแล้วของขายจะเพิ่มขึ้นเนี่ยกล้วยป้งกล้วยปิ้งอะไร บรรยากาศดีแวะมาได้ ตัวนี้ไม่ได้มีเยอะนะจะกินเนี่ยต้องมาศุกร์เสาร์อาทิตย์ ผมบอกเลยไม่ผิดหวังโดยเฉพาะเนื้อเขาอะนุ่มตัวเครื่องในก็ดี น้ำก็ซดแบบโอ้โหบางคนนี่ซดกันโฮกฮือโฮกฮือนะ โอ้โหตัวยำแห้ง เราก็จะได้ลองพวกเนื้อสดนี่ผักขี้ริ้วนี่ยำแห้งนี่ผมแนะนำให้คุณใส่ผักขี้ริ้วเยอะๆเลยนะ โอ้โห คำนี้เนาะ ดีมากโดยรวมปิดท้ายก๋วยจั๊บเจ๊เอ๋หน่อยอืมหมูกรอบน่ากินมากแล้วดูเลือดดิก๋วยจั๊บร้านนี้ก็ไม่ควรพลาดนะเนี่ยเลือดนะโอ้โหแล้วเข้มข้น เนี่ยตั้งชื่อร้านใหม่เป็นเจ๊เอ๋เสียงดังก๋วยจั๊บน้ำข้น อืมดูนี่ อร่อย เข้มข้น อันนี้บอกตรงนะหมูกรอบกับเลือดดีมากเลยของเขา กินน้ำกระเจี๊ยบหยวนด้วยตอนนี้ก็เป็นแบบกระป๋องแล้วนะ ซื้อได้แล้วแมคโครโลตัสเซเว่นอีเลฟเว่นได้ทุกที่เลยเขามีสองขนาดนะฮะขนาดเล็กแล้วขนาดใหญ่ นะไม่หวานมาก ไม่ใส่น้ำแข็งแช่เย็นๆได้เลย บอกคุณผู้ชม มีเวลาว่างแวะมาเดี๋ยวไปฟังป้าล้วนว่าอยู่ตรงไหน เปิดปิดกี่โมงแล้วก็หยุดวันไหนบ้างจะได้มาแล้วไม่พลาดนะฮะบอกเลย love love คุณผู้ชมครับอย่าลืมแวะมาชิมนะครับเกาเหลาเนื้อนะครับร้านนี้ไม่มีเส้นก๋วยเตี๋ยวนะฮะของป้าล้วนชวนชิมร้านอยู่ตรงไหนครับแม่
อยู่ตรงวัดอินทารามค่ะ ตลาดพลูค่ะ
อ่า
แขวงบางยี่เรือตลาดพลูค่ะ <laughs> เปิดตั้งแต่หกโมงเช้าค่ะ
อ่าเปิดกี่โมงครับ
ถึงบ่ายโมงค่ะ
หยุดวันไหนบ้าง
หยุดวันจันทร์ค่ะ
หยุดวันจันทร์นะครับคุณผู้ชมแวะมาได้เลยนะครับวันนี้เราก็มีตุ๊กตาตีกวักจากรายการตี๋อ้วนชวนหิวเป็นสัญลักษณ์ว่าเรามาเยี่ยมแล้วมอบให้ทางร้านด้วยนะครับแล้วก็ยังมีเครื่องดื่มสมุนไพรหยวนครับดื่มอร่อยแก้กระหายได้ประโยชน์นะครับมีถึงสี่รสชาตินะครับแล้วก็มีสองขนาดแล้วขนาดเล็กขนาดใหญ่ด้วยหาซื้อได้ที่แมคโครโลตัสแล้วก็เซเว่นอีเลฟเว่นนะครับเดี๋ยวขออนุญาตติดสติ๊กเกอร์ไว้หน่อยนะครับตี๋อ้วนชวนหิวร้านนี้ต้องลองและอย่าลืมแวะมาชิมกันนะครับข้างในก็มีตลาดเดินเที่ยวได้ด้วย
ค่ะ ค่ะ
ซอสอเนกประสงค์ตี๋อ้วนชวนหิวหาซื้อได้ที่ฟู้ดแลนด์สั่งได้ทางช้อปปี้ลาซาด้าต่างจังหวัดสั่งทาง add ไลน์โปรพิเศษสองขวดหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าส่งฟรีทั่วประเทศ สวัสดีครับผมตี๋อ้วนครับ
สวัสดีครับ ผมเปียวครับผม
เราสองคนกับรายการอย่างอื่นอร่อยหรือ
อย่างอื่นอร่อยหรือเปล่า
อย่างอื่นอร่อยหรือเปล่า อย่างอื่นอร่อยหรือเปล่า อร่อยหรือเปล่า อร่อยหรือเปล่า
ร่วมสนับสนุนโดยต้นตำรับเครื่องแกงไทยกนกวรรณรสเข้มเต็มเครื่องเทศ
วันนี้เรามากันที่พระรามห้าถ้าเกิดว่าไปพระรามหนึ่งไปทำอะไร
ไปช้อปปิ้งเซ็นทรัลเวิลด์
พระรามสอง
กินปูดูทะเล
พระรามสาม
ไปทำไมวะติชิ
เออพระรามสี่
ตลาดคลองเตย
เฮ้ยคล่องแล้วถ้ามาพระรามห้า
ที่นี่เลย หมูหันพระรามห้า
สุดยอดอายุเลยดีบอกเจว่าเราไม่กินโจ๊กเราจะกินหมูน้ำพระรามห้า พอแล้วเปียวพอแล้วเปียว
อะไร
พอแล้วเจ๊เขารอสัมภาษณ์แล้วไปได้แล้ว
อ๋อเจ๊เขารออยู่เหรอ
เออ เจ๊พอแล้ว
วันนี้เรามาอยู่กันที่ร้านหมูหันชื่อดังย่านพระรามห้านั่นก็คือร้านหมูหันพระรามห้านั่นเองเดี๋ยวมาดูกันสิว่านอกจากเมนูหมูหันอันเลื่องชื่อเรื่องความกรอบแล้วจะมีอะไรให้พวกเราได้กินกันอย่างอิ่มเอมเปรมใจกันบ้างครับเริ่มต้นด้วยเมนูซีฟู้ดของที่นี่บอกได้เลยว่าไม่เบานะจ๊ะแนะนำเลยคือหอยนางรมสดใส่เครื่องครบราดน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่ละลายในปากได้เลยหรือจะเป็นกุ้งเผามาคลุกข้าวเปล่าก็อร่อยดีนะอ่ะจะให้อีกหนึ่งเมนูนั่นก็คือปลาคังผัดชาและที่ต้องกินให้ได้ก็หมูหันนี่แหละครับที่นี่ขายดีมากทั้งกินที่ร้านและแบบส่งถึงบ้านหมุนติ้ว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 ย่างกันสดๆอยู่หน้าร้านไปเลยมันอร่อยจนอยากให้ทุกคนได้ลอง กินได้ทั้งจิ้มซีอิ๊วหวานห่อแป้งแบบเป็ดปักกิ่งหรือจะราดน้ำจิ้มซีฟู้ดก็ได้ลองไปกินกันดูแล้วจะรู้ว่าหมูหันที่นี่หนังกรอบสนั่นพระรามห้าไปเลยผมมาลองแล้วอยากจะแนะนำอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าอยากชิลนั่งกินสบายๆให้ไปตอนเย็นนะครับที่นี่มีบ่อตกกุ้งด้วยไปกันได้ทั้งบ้านเลยโต๊ะเพียบ
เห็นบอกที่เนี่ยขายหมูหันเนี่ยใครที่แบบว่าอยากจะกินครึ่งตัวก็ขายเหรอฮะ
ขายค่ะ เรามีแบ่งขายเป็นครึ่งตัวค่ะสำหรับเอ่อครอบครัวเล็กๆ หรือว่าทาน สองสาม ท่านอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะแนะนำเอ่อทานเป็นครึ่งตัวค่ะ เริ่มต้นตั้งแต่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาท และ หนึ่งพันแปดร้อย บาทค่ะ
สั่งไปกินที่บ้านได้ไหม
จัดส่ง Delivery ค่ะ จัดส่งฟรี สามสิบ กิโลเมตรค่ะ ร้านเปิดตั้งแต่ เก้าโมงเช้าค่ะ ถึง ห้าทุ่มค่ะเอ่อร้านตั้งอยู่ปากซอยวัดตะเคียนค่ะ ติดถนนใหญ่เลย ถนนนครอินทร์ค่ะ
ผมอยากรู้ว่านอกจากเมนูที่แนะนำไปแล้วเนี่ย
ค่ะ
มีเมนูอย่างอื่นน่ะอร่อยหรือเปล่าครับ
เมนูที่มาแล้วจะต้องทานเพิ่มเติมนะคะ ก็จะเป็นต้มยำพุงไข่ปลาช่อนค่ะ แล้วก็ปลาหมึกไข่ผัดไข่เค็มค่ะ ที่พลาดไม่ได้ค่ะ
เมนูของผมวันนี้ครับเป็นต้มยำนะครับพุงปลาช่อนแล้วก็ปลาช่อนด้วยโอ้โหดูสีสันนี่จี๊ดจ๊าดน่ารับประทานอื้อหือตักซะหน่อยดีกว่านี่เลยเนื้อเนื้อใส่ชามตามด้วยน้ำโอ้โห สดซะหน่อยแหม่ รสชาติคุณผู้ชมไม่ได้อวยกันนะนี่ถ้ามีข้าวเปล่าสักจานแล้วก็โอ้โหอ้าวเฮ้ยมาวางไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่ โอ้โหใช้ได้เลยโอ้โหนี่กินกับข้าวนะคุณผู้ชม มันอร่อยมากดีจริงๆไม่เค็มจนไตพัง ไม่เปรี้ยวจนแสบลิ้น ไม่หวานเกินไปจนต้องตัดขาทั้งหมดรวมกันออกมาโอ้โหรสชาติกลมกล่อมพอดีโอ้โหนี่ซดได้เรื่อยๆป๊าบป๊าบโอ้โหนี่ซดได้เรื่อยๆป๊าบป๊าบป๊าบแหม ดีเลยนะเมนูเนี่ยสงสัยว่าทำไมเขาไม่เอาขึ้นเมนูเป็นเมนูแนะนำแม่ครัวทำได้ดีมากขอให้คงรสชาตินี้ตลอดไปนะครับโอ้โหสุดยอดนี่ถ้าไม่ร้อนกว่านี้นะโอ้โหจะหยิบหม้อซดเลยแม่ต้องบอกเลยครับว่า อร่อยจริงโอ้โห อร่อยจังอ่ะผมกดไลค์ให้เลยโอ้ยร้อน ไม่กดโดนไฟอีกอย่าลืมสั่งนะครับเมนูต้มยำพุงปลาและปลาช่อนครับ
มาแล้วนะครับเมนูของผมในวันนี้ปลาหมึกไข่ผัดไข่เค็ม โอ้โหจานใหญ่โตมโหฬารมากเลยครับน่ากินจริงๆครับคุณผู้ชมเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านี่ไง โอ้ซอสอร่อยมากเลยครับโอ้ยมันนัวปากมากเลยรสชาติเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ปลาหมึกเลยละกันตักหลายๆชิ้นราดบนข้าวก่อน คำแรกก็รู้เลยว่าปลาหมึกเขาสดเด้งดึงหนึบหนับถูกใจผมจริงๆยิ่งคลุกเข้ากับซอสด้วยนะเจอแล้วชิ้นทีเด็ดของเราไข่ปลาหมึกโอ้โหคุณผู้ชมไข่จริงๆนะครับไม่ใช่ไข่แดงหรือไข่ขาวที่เป็นไข่เค็มคือไข่ปลาหมึกจริงๆนะครับ ไข่ปลาหมึกมันนัวดีจริงๆเลยแต่ซอสเขาก็รสชาติดีนะครับปลาหมึกก็รสชาติดี รวมกันแล้วเนี่ยอาจจะมีรสชาติที่หวานมันเค็มเผ็ดในระดับที่เด็กเด็กทานได้สรุปกันเลยแล้วกันนะครับคุณผู้ชมร้านนี้เขาไม่ได้มีดีแค่หมูหันนะครับยังมีเมนูอาหารทะเลที่ เยี่ยมยอดแบบนี้อีกคุณผู้ชมมาร้านนี้แล้วสั่งกันได้เลยนะครับกับเมนูนี้ปลาหมึกไข่ผัดไข่เค็ม
เอาจริงนะ เหนือความคาดหมาย ตอนแรกนึกว่าร้านเนี่ยจะอร่อยแต่ว่าหมูหัน นี่ไม่ได้อวยนะกินแป้งจิ้มน้ำพริกเผายังอร่อยเลยเนี่ย
โอ้พี่ริ้วกุ้งดิ
เออแล้วหมูหันดีมากมีทั้งน้ำจิ้มสามอย่างมีซีฟู้ดซีอิ๊วหวานน้ำพริกเผาอร่อยเลยมาดูกันดีกว่าวันนี้ของผมนะคุณผู้ชมเมนูนี้อย่างอร่อยเปล่าต้มยำพุงปลาช่อนเนี่ยนะครับดีมากๆผมบอกเลยมาลองลองสั่งและอยากจะบอกทางร้านว่าเอาขึ้นไปเชียร์บนโต๊ะเวลาแขกเข้ามาได้เลยแต่ขอให้ทำรสชาตินี้นะทุกครั้งอร่อยมากเอาไปเลยนี่ห้าดาว
เห็นด้วยพี่
ชอบไหม
ตั้งแต่ถ่ายรายการมาพี่ไม่เคยให้ห้าดาวนี่เมนูแรกห้าดาวแล้ว
ใช่อร่อยอร่อยเมนูคุณคือ
ปลาหมึกไข่ผัดไข่เค็มผมอยากกินหมูหันก่อนค่อยรีค่อยให้ดาวได้ไหม
<laughs> ไอหมูหันได้กินอยู่แล้วรีวิวให้ฟังหน่อยว่าเป็นยังไง
จานปลาหมึกไข่ผัดไข่เค็มของผมเนี่ยจานมาจานโตมโหฬารมาก
เออ
แล้วก็แบบปลาหมึกก็เด้งหนึบหนับหนึบหนับ
เออ
หวานกรอบแล้วก็ซอสเขาดีมาก
ให้กี่ดาว
เมนูปลาหมึกไข่ผัดไข่เค็มของผมนะพี่
ใช่
เมนูนี้ผมให้เลยสี่ดาวครับ
สี่ดาวเลยเหรอ
คือทุกอย่างรสชาติโดยรวมนะดีอร่อยหมดเลย
เออ
แต่ผมว่ามันน่าจะมีกุ้งมีปลา มีมีซีฟู้ดอื่นไปไปผสมด้วยอ่ะ
โอ้ยเปียวก็เมนูมันปลาหมึกผัดไข่เค็มมีกุ้งมีปลาได้ไงสั่งกุ้งปลาผัดไข่เค็มล่ะ
ความคิดเห็นส่วนตัวใครจะไปรู้ก็ผมอยากกินแบบนี้
งั้นมาทายราคาดีกว่าอาหารดีๆแบบนี้สองเมนูเนี้ยจะเลือกทายเมนูไหน
อ่ะผมผมเลือกเมนูพี่บ้าง
ต้มยำปลาช่อนแล้วก็พุงปลาช่อนด้วยหม้อนี้เป็นหม้อไฟด้วยคิดว่าเท่าไหร่
คิดว่าที่นี่ขายไม่แพงหรอกสอง ร้อยแปดสิบ
หม้อนี้นะ ประมาณสักไม่เกินสองร้อยห้าสิบร้านเขาเน้นถูกให้คนมากินเยอะๆอาหารอร่อยเว้ย
ผมว่าสองร้อยแปดสิบ
สองร้อยแปดสิบของผมสองร้อยห้าสิบบาทเดี๋ยวเจ้าของร้านเฉลยครับพี่แนนครับเชิญครับเชิญมาเฉลยหน่อยครับมาเลยฮะมาเลยครับ
นี่มาทางนี้
เอาเอามาทางนี้เหรอราคาเท่าไหร่ครับสำหรับต้มยำพุงปลาช่อน หม้อไฟหม้อนี้
อร่อยหรือเปล่าอร่อยหรือเปล่าอร่อยมันจะอร่อยมันจะอร่อยหรือเปล่า
ราคา สองร้อยห้าสิบบาทค่ะสองร้อยห้าสิบบาทค่ะ
แม่นอีกแล้วอ่ะ
เป๊ะเลยขอบคุณพี่แอนมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณพี่แนนครับ ว่าพี่ผมไว้ใจพี่ไม่ได้เลยเรียกครีเอทีฟมาดิ
มามาแล้วเนี่ยเนี่ยเคทีมาแล้วอาถาม
สรุปยังไงเนี่ยที่ทายราคารู้หมดมาหลาย อี พี แล้วโกงปะเนี่ย
ไม่เคยโกงพี่เขาอยู่วงการนี้มากี่ปีไม่เคยโกงดูแบบไม่เคยโกง
ใช่เพราะไม่เคยคิดด้วย มันจะโกงได้ยังไงบทลงโทษวันนี้ผมเป็นคนคิดมาเองอยากรู้ไหมคืออะไร
อ้าว คืออะไรพี่
คนที่ถูกลงโทษจะต้องกินยาคลายกรดลดแน่นเฟ้อแต่มีข้อแม้ว่าห้ามเลอนะห้ามเลออ้าวพอกินแล้วห้ามเลอถ้าเลอหนึ่งทีก็จะโดนหนึ่งเป้ง
ห้ามเลย
ถ้าเลอสองทีก็จะโดน สองเป้งเข้าใจป่ะ
เลอหนึ่งที
ก็โดนหนึ่งเป้ง
โดนหนึ่งเป้ง
ใช่
ถ้าโดนสองที
ก็โดนสองเป้ง
แล้วเลอสองเป้ง
ใช่
แล้วถ้าเลอสามทีอ่ะ
ก็โดนสามเป้ง ใช่มันสี่แล้วกูเริ่มมึนแล้วมาลงโทษกันได้เลย
โอเคครับ
ฟู่แล้วดื่มดื่มเสร็จปิดปากห้ามเลยโอเคป่ะ
มาดิ
ไป
ถ้าผมไม่เลอผมตีกลับนะ
อ่าเอา
ดื่มเลยนะ
อ่าไปไปฟู่แล้วดื่มเลยดื่มอ้าวกูรอดูละเลอไหมเลอไหมเลอไหม เออ เฮ้ยมัน
นับเลย
สองสามสี่ห้าเลอดิหก
มันเลยทำไมเล่า
เจ็ด
ก็มันไม่เลออ่ะ
แปด เก้า สิบไม่เลอ
ไม่เลอ
เฮ้ยทำไมกินแล้วไม่เลอเฮ้ยมีอีกซองไหมกูลองกินดูดิเป็นไปได้ไง บ้าเหรอ
เอา เฮ้ยเฮ้ยพี่พี่เลยเหรอ ไอ้ผู้หญิง
ทำไม
ก็ผมไม่เลอ
กินนิดเดียวเราเป็นเออเอาแล้วตกลงใครโดนเนี่ย
ผมไง
อย่าลืมกดติดตามกด subscribe แล้วก็ อี พี หน้าเราจะไปกินที่ร้านไหนติดตามด้วยนะครับรับรองไม่ผิดหวังกับรายการ
อย่างอื่นอร่อยหรือเปล่า
ร่วมสนับสนุนโดยต้นตำรับเครื่องแกงไทยกนกวรรณรสเข้มเต็มเครื่องเทศ
ซอสอเนกประสงค์ตี๋อ้วนชวนหิวหาซื้อได้ที่ฟู้ดแลนด์สั่งได้ทางช้อปปี้ลาซาด้าต่างจังหวัดสั่งทาง add ไลน์โปรพิเศษสองขวดหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าส่งฟรีทั่วประเทศ
ช่วงทัวร์ลงพุงวาไรตี้
มาถึงแล้วค่ะเดอะรีเจนต์ชะอำสดชื่นจังเลย
นี่ไงร้านอาหารอิตาลีเปปิน่า
ที่อยู่ในโรงแรมเดอะรีเจนท์ที่เราได้กินฟรีกับตี๋อ้วนใช่ไหม อยากเป็นนางเอกมิวสิกวิดีโอ
อยากเดินโชว์สักสองคืน
ตี๋อ้วนชวนหิวเวิลด์แก๊สขอพักสักสองคืนได้ไหมคะ
ทัวร์ลงพุงครับกินฟรีเที่ยวฟรีกับรายการตี๋อ้วนชวนหิวนะครับสนับสนุนโดย World Gas นะครับแก๊สหมดอย่าลืมกดสั่ง World Gas อย่างที่เราประกาศไปในเพจนะคุณผู้ชมหาผู้โชคดีที่พร้อมจะมานอนที่โรงแรมรีเจนต์ชะอำหนึ่งคืนพร้อมกับได้ทานอาหารอิตาลีแล้วก็สองท่านนี้ครับได้รับคัดเลือกสวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ แนะนำชื่อเล่นหน่อย
ชื่อป๋อมค่ะ
คุณป๋อม
ชื่อติ๋วค่ะ
คุณติ๋วติดตามมานานไหมฮะ
ติดตามมานานค่ะ ตั้งแต่ต้นเลย
คุณผู้ชมเราติดต่อไปหลายท่านมากบางท่านก็ไม่ว่างลางานไม่ได้มาถึงแล้วเป็นไงครับ
ว้าวมาก คือสวยบรรยากาศดี
ชอบไหม โรงแรมนี้นะสระว่ายน้ำกว้าง
ค่ะ
ติดทะเลไปดูห้องพักก่อนไหม
ได้ค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวจะพาคุณป๋อมกับคุณติ๋วไปดูห้องพักไปเชิญครับไป
พร้อมค่ะ
ทางโรงแรมให้การ์ดมาแล้วคืนนี้ทั้งสองท่านจะได้นอนที่เดอะรีเจนต์นะครับอ่ะถือไว้ก่อน
ค่ะ
คืนนี้นอนสองท่านเลยนี่ห้องอยู่นี่ครับนี่เลยเดี๋ยวผมจะพาไปชมห้องนะครับ ฟับเรียบร้อย มาแล้วนี่เลยครับโอ้โหแอร์เย็นฉ่ำเป็นไงแอร์เย็นฉ่ำนะฮะคืนนี้ทั้งสองท่านจะได้นอนที่นี่นะครับที่เดอะรีเจนต์เอาถอดรองเท้าสักนิดนึง นะฮะโอ้โหนี่ห้องดีมากดูสิฮะ อ้าวมาเชิญครับโอ้โหนี่เขาให้ห้อง sea view เลยเชิญนะเป็นไง โอ้โห
โอ้ว้าวมากเลย
อยู่ห้องคุณวิวดีมากฮะ
สุดยอดเลยค่ะ
มองลงไปเป็นสระว่ายน้ำ คืนนี้เขาก็จะได้นอนที่ เดอะรีเจนต์นะครับชะอำแห่งนี้คุณผู้ชมว่างๆมาพักได้ราคาดีบรรยากาศเยี่ยมไปดูครับว่าวันนี้เขาจัดอะไรให้สองสาวผู้โชคดีจากการที่ติดตามรายการตี๋อ้วนชวนหิวจะได้กินอาหารอิตาลีของแท้ของจริงพักหนึ่งคืน
แน่นอน
สวัสดีครับ ผมชื่อสุนันท์พุกอุยนะครับ เป็นผู้จัดการของห้องอาหารเปปิน่าออนเดอะบีชอยู่ในโรงแรมเดอะรีเจนต์ชะอำนะครับ เป็นอาหารสไตล์นาโปเลียนนะครับ เราเปิดมาแล้วทั้งหมด เจ็ด ปีนะครับสำหรับเมนูวันนี้นะครับ มี rocket salad calamari พิซซ่า potato pork rosticciana สปาเกตตี้ล็อบสเตอร์ตามด้วยเมนูขนมหวานนะครับ เป็นพิซซ่านูเทลล่า สำหรับผู้ที่มาพักโรงแรมเดอะรีเจนต์ชะอำหรือบริเวณรอบข้างหัวหินชะอำผู้ที่ต้องการทานอาหารอิตาลีทางห้องอาหารเปปิน่ายินดีต้อนรับครับ
เย้ หลังจากที่เราดูห้องพักไปแล้วเป็นไงถูกใจไหม
ถูกใจ
ต้องบอกเลยว่า The Regent ชะอำเนี่ยนะมีห้องอาหารตรงนี้นะคุณผู้ชมติดชายหาดเลยอะไรไม่เคยทานบ้าง
หลายอย่าง
<laughs> ไม่ไม่เคยทาน
ที่ที่ที่ไม่เคยทานอันเนี้ยที่เห็นหลักๆเลย
อันนี้ เซอร์ไพรส์ใช่ไหม
เซอร์ไพรส์มาก
นั่นคือของหวานนะฮะพิซซ่านูเทลล่าแล้วก็มีด้านบนมีนะมีผลไม้อยู่
ค่ะ
วิธีการกินผมแนะนำให้กินกินสลัดกับขนมปังก่อน
ค่ะ
ดีไหมอ่ะมาเดี๋ยวช่วยเลย เป็นไงฮะลิ้มรสอาหารอิตาลีกินไปยิ้มไป
แท้ๆเลย
งี้หน่อยใครถามว่าเคยกินอาหารอิตาลียัง
เคย
เคยแล้วนะ
ทัวร์ลงพุงกินฟรีเที่ยวฟรีกับรายการตี๋อ้วนชวนหิวเพียงถ่ายรูปคู่กับถัง World Gas ที่ร้านหรือที่บ้านขนาดใดก็ได้แล้วส่งมาที่ inbox แฟนเพจตี๋อ้วนชวนหิวแล้วบอกมาเลยว่าอยากกินอยากเที่ยวที่ไหน World Gas จะเป็นเจ้าภาพพาคุณไปกับรายการตี๋อ้วนชวนหิวสนับสนุนโดยบริษัท ดับเบิลยู พี Energy จำกัดมหาชนผู้ผลิตและจัดจำหน่าย World Gas
วันนี้ขอบคุณพี่ตัวมากเลยนะครับที่ให้ผู้โชคดีของเราได้มาอิ่มอร่อยกับอาหารอิตาลีนะครับที่ห้องอาหารเปปปิน่านะครับถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากจะมาทานนะครับบริเวณใกล้เคียงชะอำหัวหินนะครับหรือผ่านมาจังหวัดเพชรบุรีก็แวะมาได้โรงแรมอยู่ตรงไหนครับ
โรงแรมเดอะรีเจนต์ชะอำนะครับห่างจากตัวเมืองชะอำมาประมาณ เจ็ดถึงแปด กิโลนะครับห้องอาหารติดกับชายหาดอยู่ในโรงแรมเดอะรีเจนต์ชะอำเลยครับ
แวะมาได้เลยนะครับวันนี้เราก็มีผ้ากันเปื้อนจาก
ครับ
World Gas นะครับมอบโดย ดับเบิลยู พี Energy ผู้ผลิตและจัดจำหน่าย World Gas นะครับแก๊สหมดอย่าลืมกดสั่ง World Gas สามารถสั่งได้ที่ร้านแก๊สใกล้บ้านคุณนะครับขอมอบให้เอาไว้ใช้หนึ่งชุดนะครับ
ขอบคุณครับ